สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมนในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงกัน เรามาเคลื่อนไหวในกิจกรรม Brain Gym ฝึกทักษะพัฒนาสมองกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เรามาทำพร้อมกันนะคะ เด็กๆกำมือข้างหนึ่งไว้นะคะ ส่วนมือข้างหนึ่งเด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ชี้ไปในมือที่กำนะคะ และถ้าครูมนบอกว่าเปลี่ยนให้เด็กๆเปลี่ยนมือที่กำให้เป็นชี้ ส่วนมือที่ชี้ให้เป็นมือที่กำอย่างนี้นะคะเรามาทำพร้อมๆกันอย่างช้าๆนะคะ เปลี่ยน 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 เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆลองฝึกทำนะคะ และตอนนี้เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามเพลงนี้กันเลยค่ะ
คนนั้นมีสองขาหันไปหันมากางแขนกระโดด กบนั้นมีสี่ขาหันไปหันมาสายก้นกระโดด ตั๊กแตนนั้นมีหกขาหันไปหันมาตีลังกากระโดด แมงมุมนั้นมีแปดขาหันไปหันมาหมุนตัวกระโดด
กิ้งกือนั้นมีมากขา
กิ้งกือนั้นมีมากขาหันไปหันมา
ไม่กล้ากระโดด
คนนั้นมีสองขาหันไปหันมากางแขนกระโดด กบนั้นมีสี่ขาหันไปหันมาสายก้นกระโดด ตั๊กแตนนั้นมีหกขาหันไปหันมาตีลังกากระโดด แมงมุมนั้นมีแปดขาหันไปหันมาหมุนตัวกระโดด
กิ้งกือนั้นมีมากขา
กิ้งกือนั้นมีมากขาหันไปหันมา
ไม่กล้ากระโดด
หลังจากที่เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมเรียนยิมและเคลื่อนไหวประกอบเพลงแล้ว เด็กๆ จะได้พัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อต่างๆ ของร่างกาย และยังได้ความสนุกสนานอีกด้วยค่ะครูมนหวังว่าเด็กๆ จะชอบกิจกรรมที่คุณครูมนนำมาให้เด็กๆ ทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ